คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับผม Waifu นะฮะหรือว่าตัวละครที่จากเรื่องเกิดใหม่เป็นสลามนะครับก็ตัวนี้นะครับชื่อ Rimuru นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเทพมากๆนะครับไม่มีเพศนะครับแต่ว่าทำไมชื่อ Waifu อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับทุกคนแล้วก็สามารถหาสุ่มได้ในตู้นะครับตู้ Y เท่านั้นนะครับตู้ X ไม่มีนะครับทุกคนแล้วก็มาดูที่ stat กันดีกว่านะครับเลเวลหนึ่งนะครับผม stat จะอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบ หกวิโจมตีหนึ่งทีระยะสามสิบนะครับซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานปกตินะครับ damage ก็ไปค่อนข้างที่ดีเลยนะฮะแล้วสมมุติว่าถ้า Rimuru เนี่ยเลเวลนะครับผมอยู่ที่สมมตินะสมมติ Rimuru อยู่เลเวลประมาณ แปดสิบนะครับ แปดสิบ damage จะอยู่ประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย นะครับถ้าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ damage จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับอันนี้ผมจะทำหนึ่งร้อยห้าสิบให้ดูแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรตัว เอ็กซ์ พี หกดาวผมยังไม่พอนะครับขออภัยจริงๆนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับตัว Rimuru นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าในเกมนั้นจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะผมฝากรบกวนกดไลค์กันให้ถึง สามพัน ไลค์นะครับผมขอบคุณมากนะครับใครที่กดไลค์ช่วงที่ผมรีวิวซาสึเกะนะครับผมขอบคุณมากโหแบบบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับตื้นตันใจมากมีกำลังใจในการทำวิดีโอใหม่ๆนะฮะทุกคนโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง Infinite นิดหน่อยแล้วกันเผื่อใครที่แบบชอบเล่นด่านนี้นะครับก็มันเพิ่มมาโหมดใหม่ใช่ไหมผมขอย้ำอีกทีนะมันเพิ่มโหมดใหม่นะ Infinite โหมดใหม่ก็คือโหมดที่เป็นตัวตีสถานะนะครับที่มีอ่า Elemental ขึ้นมานะนั่นคือตัวสถานะนะครับต้องใช้ตัวที่ตีแล้วเป็นสถานะตีเท่านั้นนะครับถึงจะเข้านะครับตีตัวปกติตีไม่เข้านะครับอ่าด่านนั้นนะคือด่านนี้นะครับผมนี่ต้องให้ได้เว็บสูงๆก็ติดเลเวลบอร์ดได้ต่อมาอันนี้นะครับผมเป็นด่านสำหรับแอร์นะครับผมมีแค่ตัวแอร์เท่านั้นรู้สึกจะประมาณนั้นแต่ผมยังไม่เคยเล่นนะแต่มีแค่ตัวแอร์ประมาณนี้นะก็คือต้องเอาตัวแอร์ตีตัวแอร์นะครับผมไม่มีตัวพื้นอาจจะประมาณนั้นผมก็ยังไม่ได้เล่นขออภัยด้วยถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิว Rimuru กันเลยดีกว่าสำหรับ Rimuru นะครับอย่างที่บอกครับเป็นตัวยืนพื้นนะฮะแล้วก็ค่าคอร์สในการวางก็ปกตินะครับต้องมาดูกันว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับและแน่นอนครับว่าหกดาวมันมีแน่ๆสำหรับใครที่ติดตามสลามนะครับก็น่าจะรู้นะว่าตอนที่หกดาวนั้นน่าจะเป็นรูปร่างประมาณไหนนะครับทุกคนโอเคและใครนะครับที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับใต้วิดีโอผมนั้นมีโค้ดอยู่นะอย่าลืมไปใช้กันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเวไม่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะก็รบกวนนะครับเข้ามา login ทุกๆเช้านะครับเพราะว่ามันจะให้เพชรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแบบ login แล้วคือได้เพชรเยอะมากนะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะมันเป็นอีเวนต์หนึ่งครบรอบหนึ่งปีอ่ะมันก็เลยจะให้ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มนะครับผม เอ เอฟ เค ก่อนนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับผมทุกคนครับเรามารีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับ Rimuru นะฮะโอเคเริ่มวางจากตรงนี้เลยละกัน เดี๋ยวนะมันคงไม่ถึงใช่ไหมคิดว่าคงไม่ถึงนะเราจะเปิดเอฟเฟกต์ครับดังๆไปเลยมาดูกันครับ Rimuru นะครับ ก็หกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับอันนี้เป็น skill อะไรนะในอนิเมะผมผมน่าจะเคยเห็นนะ อ๋อเป็นสายฟ้าอ่าหกวิโจมตีหนึ่งทีเป็นเป็นเอ่อโคน เอ โอ อี นะครับไม่ใช่โคน เอ โอ อี Circle เอ โอ อี นะครับอันนี้สับสนนะเป็นวงเรียกว่าวง เอ โอ อี ก็ไม่ได้นะครับวง เอ โอ อี คือวงทั้งวงนะครับกับตัว Circle เอ โอ อี ก็คือวงกลม เอ โอ อี งงไหม เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันตีแบบนี้แล้วกันนะฮะก็อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะครับถ้าเราอัพนะครับขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับจะเพิ่ม damage อยู่ที่เก้าร้อยนะครับใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบระยะเพิ่มห้าอาจจะค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความสามารถพิเศษของ Rimuru นั้นมีอะไรนะฮะตอนนี้ก็คือเป็น สายฟ้านะครับลงมาจากข้างบนนะครับผ่าลงมาเท่านั้นเองนะฮะนี่คือท่าของ Rimuru นะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าตัวโบรูโตะนะครับเป็นตัวที่แอนิเมชัน smooth ที่สุดนะครับถ้าทุกคนดูแบบนี้นะครับรู้สึกว่าแอนิเมชันมันแข็งๆไหมดูดูนะทุกคนดู แข็งไหม แข็งยังไงก็แข็งครับถ้าไปเทียบกับโบรูโตะนี่คือโบรูโตะแม่งเร็วมากคือแบบแอนิเมชันแอนิเมชันคือ smooth ที่สุดตั้งแต่ผมไอ้นี่มาเลยนะผมเล่นเกม All Star มาเลยนะฮะก็โอเคเราอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับก็ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ damage เพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย ตามตามเงินเลยนะระยะเพิ่มห้านะครับซึ่งตอนนี้ damage จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับระยะสี่สิบหกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะเนี่ยตอนนี้คือก็ก็ดีก็ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาอัพขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะดีขึ้นไปอีกนะฮะเอ่อขอบอกว่าตรงนี้ก่อนนะครับว่าตัว Rimuru เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่เอาไปลองเล่นแล้วแบบประมาณว่าเฮ้ยพี่มันมีสถานะแบบตีติดสถานะด้วยไม่ว่าจะฟ้าผ่าติด stun หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์กันไปได้นะครับก็โอเคลุยกันเลยนะครับตอนนี้ผมคิดว่า Rimuru น่าจะอัพได้ทั้งหมดทั้งหมดประมาณแปดขั้นนะประมาณแปดขั้นได้นะครับทุกคนโอเคเรามากดกันเลย Rimuru นะครับใช้เงิน สองพันสามร้อย นะครับระยะเพิ่มสิบนะครับ damage เพิ่ม สามพัน นะครับเปลี่ยนท่าด้วยนะครับผมชื่อว่า Tornado Absorption นะฮะ Absorption โอ้เป็นโคน เอ โอ อี ครับ โอ้ย ท่าดูดเลยนี่ว่า ใช่ปะ เออมันท่าดูดเลย โอ้อันนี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 ้แอนิเมชันคือสวยอยู่ครับสวยอยู่ ก็ระยะเวลาคือเหมือนเดิมนะครับหกวิโจมตีหนึ่งทีอ่า อันนี้คือ Rimuru ในฉบับของการอัปเกรดสามขั้นนะครับ ใช้เงินไม่เยอะนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าใช้เงินไม่เยอะเดี๋ยวขอก่อนหน้านี้ผมขออัพตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าผมอยากให้มันวางให้มันครบแปดตัวนะฮะ นี่ครับเป็น trick เล็กน้อยนะครับใครที่จะทำ mage ซอส mage นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบได้ได้เงินประมาณ สามพันสองร้อย ต่อ wave นะคือดีมาก อ่านี่คือ Rimuru นะครับเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปอีกขั้นเลยครับผมใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่ม สามพัน นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่ก็เพิ่มแค่ damage นะครับผมระยะไม่เพิ่มนะครับ ต่อมาครับผมจะเพิ่มระยะเวลาการโจมตีนะครับ บวกกับหกครับเป็นเก้านะครับ ก็คือเก้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับ damage เพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะครับ อ่ะ เปลี่ยนท่าเรียบร้อยแล้ว มาดูกัน อ่ะ ดูสิ Rimuru ก็คือเก้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับ เป็น Full เอ โอ อี แล้วนะครับทุกคน เห็นไหม ก็เป็นเหมือน เป็นเหมือนท่าตอนที่สู้กับหมื่น หมื่นคนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ต้องไปดู ต้องไปดูแล้ว คือมันมี part สองมาแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ดูนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรอ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับ เหมือนฝักบัวครับ ทุกคน มันเหมือนฝักบัวมันรดน้ำอะฮะ เรามาดูกันนะว่าความสามารถพิเศษของ Rimuru นั้นมีอะไร ดูซิ ดูซิ อ่ะ ผ่าน wave ครับ wave เคลียร์ครับ โป๊ะ อ้าว นี่คือ Rimuru นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาอัพขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ หนึ่งหมื่น นะครับผม damage ที่ให้มา อ่ะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบ นะครับ เห็นเขาบอกว่าทุกๆ wave คือมันจะเก่งขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูเลือด damage จะเด้งไหม หกหกสามศูนย์ อ๋อ damage เด้ง นี่ฮะ อันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ผมจะเหน่อทำไม ขออภัยด้วยนะ ถ้าผมเวลาผมทำวิดีโอแล้วผมติดเหน่อนะ พอดีว่าผมกลับมาสุพรรณนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้พูดภาษากลางนะครับ ภาษากลางผมจะพูดเฉพาะตอนอัดคลิปนะครับ บางทีผมอาจจะติดเหน่อขออภัยด้วยนะ ถ้ามันสำเนียงมันแปลกๆน่าตลกนะฮะ โอเค ก็นี่คือ Rimuru นะครับ คือพออัพเนี่ยเดี๋ยวผมอัพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอัพให้ให้ตันเลยนะ เอ้ย เกือบเกือบตันสิ ต้องเกือบตัน อ่ะ เกือบตัน เดี๋ยวผมมาดูกันว่ามันจะเด้ง damage ไหม อ่ะ ไม่เด้งนะครับทุกคน ตรงเนี้ยผมว่า dev มันควรจะเขียนบอกนะครับว่า อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกอะไร ให้ ให้ damage per wave อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่เขียนให้นะครับ ฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ดีครับผมสำหรับ Rimuru นะครับ ผมให้คะแนนว่า อ่า ให้คะแนนว่านี่คือน่าจะให้ความคิดเห็นก่อน ความคิดเห็นของผมก็คือมันก็ดีนะครับผมมันก็ดีนะครับ ตีแอร์ได้ด้วย แล้วก็ระยะเวลาการโจมตีก็คือเก้าวินะครับดีโอโบลี่นะครับ เป็น ห้า ดาวด้วยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้ เพิ่มระยะไปหน่อยก็น่าจะดีนะ ใส่ off ระยะไปก็น่าจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็อัพเลเวลด้วยนี่น่าจะสุดยอดไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด นะครับทุกคน ตัวนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลองวาง ให้มันไอ้นี่สิ มันใช้เงินประมาณเท่าไหร่ไปหนึ่งนะ ตอนนี้ผมมี อ่าสามหมื่นเก้านะครับ สามหมื่นเก้าประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับตัวประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันนะตีกลมๆคือ หนึ่งหมื่นแปดพันนะฮะแล้วก็ผมจะเอาเออร์วินนะครับ buff ดูนะครับผมอยากรู้ว่า damage ที่มันให้เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะถ้ามันติดเผาด้วยนี่ตัวมันโกงมากเลยนะแต่ว่าคงไม่หรอกก็คือ Rimuru น่าจะประมาณนี้แหละ damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับต่อเก้าวินะครับอ่ะ แปดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ต่อวิยิ่ง Rimuru ยืนนานนะครับผมยิ่งทำให้ Rimuru นั้นเก่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ ผมคิดอยู่ว่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะมันประมาณหมื่นใช่ไหมถ้าสมมติเอามา เอ เอฟ เค ตัว อี เอ็กซ์ พี ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้เหมือนกันนะทุกคนคิดว่าคิดว่ามันน่าจะพอทำได้ครับแต่ว่ามันหกวิตีทีหนึ่งอืมน่าจะได้น่าจะได้ถ้าอัพตันนี่ก็คือสามารถปล่อย เอ เอฟ เค แบบได้ยาวเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage จะประมาณเท่าไหร่เวลาเราอัพตันนะครับสำหรับใครที่มี Rimuru นะครับ damage ตันนะครับผม damage อ่าเขาเรียกเลเวลตัน damage ตันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Rimuru ไม่น่ามีอะไรนะ Rimuru เป็นตัวตีแอร์ด้วยนะครับเวลาเราอัพถึงขั้นอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมวางก่อนมันตีแอร์ช่วงขั้นน่าจะขั้นท้ายอ่าขั้นรองท้ายนะครับที่ตีแอร์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอลองวางสิ ผมอยากรู้ว่าแอนิเมชันมันจะขนาดไหนเชียว ดูซิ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 อ่ะผมอัพเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์ถ้าเปิดก็คือจะประมาณนี้ครับอ่ะลอง buff เนาะลอง buff กันเนี่ย เพื่อให้มันดู น่าสนุกมากยิ่งขึ้น ไม่ไม่ไม่จะ buff ตัวนี้ โอเค โอ้โหก็ เก้าหมื่น แปดหมื่น นะครับตามนี้นะฮะยิ่งยืนนานยิ่งโหดนะครับก็ถ้าเวลหนึ่งเนี่ยห้าร้อยนะครับห้าร้อยต่อหนึ่ง wave นะครับเดี๋ยวดูครับทุกคนดูครับมันจะเด้ง เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นตัวที่สามนะผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวที่สามแหละที่เวลาเวลามันผ่าน wave แล้ว damage มันเด้งนะครับถือว่าดีนะฮะโอเคเออเดี๋ยวขอขออีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อัพแล้วตันนะครับแล้วคือช่วงขั้นสุดท้ายเนี่ยเวลามันเด้งตอนหนึ่ง wave เนี่ยมันให้ damage เท่าไหร่ฝากคอมเมนต์ทีนะฮะขอบคุณมากนะครับก็ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับไว้เจอกันในวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตมีหกดาวแน่ๆนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย